ขอนอบน้อม คุณพระรัตนตรัย ขอน้อมลำลึก ถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพ และศรัทธาอย่างสูงยิ่ง ขอถวายความเคารพและขอโอกาส ท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระวชิรวรคุณพระอาจารย์เสริมพร ธรรมวโร เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมรามแห่งนี้ ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปครับ ก็สวัสดี น้องเนนนะ แล้วก็ เจริญพรมายังศรัทธา ผู้มีบุญและมีปัญญาทั้งหลาย ก็ นั่งตามสบายเนาะ ไม่ต้องพนมมือก็ได้ ก็ขอให้มีสติ พร้อมที่จะรับฟัง ทำในเวลาที่ไม่มากนัก วันนี้ก็เป็นวันพุธ ที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมห้าค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะโรง เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่าชีวิตเราก็ดำเนินมาเป็นช่วงเขาเรียกว่าวงจรเนาะครบรอบ สิบเอ็ด เดือนไปแล้วสำหรับปีนี้ก็จะเหลืออีกเดือนเดียวที่จะ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อกี้เจ้าท่านเจ้าคุณอาจารย์พระอาจารย์เสริมพรท่านได้ กล่าวว่าวันเวลามันก็ผันผ่านไปไว เราก็ต้องมีสติที่จะทำความดี เพราะวันเวลาที่ผันผ่านไปไม่ว่าจะหนึ่งนาทีก็แล้วแต่ หนึ่งวันก็แล้วแต่หนึ่งเดือนหนึ่งปีก็แล้วแต่ อันนั้นหมายถึงว่า ชีวิตของเราที่จะมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ ที่จะมีโอกาสได้ทำความดี ก็ลดน้อยถอยลง ถ้าคิดว่า เราอาจจะตั้งเป้าไว้ไม่เหมือนกันสำหรับแต่ละคนช่วง เช่นบางคนอาจจะขอให้มีอายุสักแปดสิบปีหรือเก้าสิบปี หนึ่งร้อยปีหรือหนึ่งร้อยยี่สิบปีอะไรก็แล้วแต่ มันผ่านไปแล้วปีหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่เราก็ ไปคิดคำนวณในใจของแต่ละคน เพราะฉะนั้น ทุกช่วงเวลา ที่ผันผ่านไปนั้นถือว่าเวลาเราที่จะทำความดี ทำประโยชน์ ให้กับสังคมหรือทำประโยชน์ให้กับตัวเอง สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองและสังคมก็ลดน้อยลงไป เมื่อกี้อาตมาได้ทักทาย ศรัทธาท่านทั้งหลายว่า เป็นผู้มีบุญและปัญญา ถ้าเราไม่มีบุญเราก็คงไม่ได้มาทำบุญเนาะ ส่วนปัญญาถ้าไม่มีปัญญา ในเรื่องของการพิจารณา ว่าสิ่งไหนที่เป็นกุศล สิ่งไหนที่เป็นอกุศล ไม่มีปัญญาพิจารณาเราก็คงไม่ได้มาวัด ไม่ได้มานั่งอยู่สถานที่แห่งนี้ เว้นแต่ว่าเราอาจจะไม่สะดวกที่จะมานะอันนี้ต้องขออภัยคุณโยมที่อาจจะดูถ่ายทอดสดอยู่นะ ก็ก็ก็ถือว่าท่านก็มี มีบุญมีปัญญาเข้ามาฟังธรรม เข้ามาอนุโมทนาบุญ กุศลที่ ศรัทธาญาติโยมได้มาทำที่วัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ นะอันนี้ถือว่าทุกท่านก็ ทำจิต ยังกุศลให้ถึงพร้อมนะจิตยังกุศลให้ถึงพร้อม มันก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของทาน ทานนี้เราได้อยู่แล้ว วันนี้มาทำทาน แต่ว่าทานก็คงไม่ใช่เฉพาะสิ่งของ นะ การให้อภัยทานก็คือการทำทาน การยิ้มแย้มแจ่มใสให้ หมู่คณะ ไม่ว่าจะเกิดความพอใจหรือไม่พอใจด้วยจิต ที่เป็นกุศลอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำทาน ศีล ศีลเราก็รักษาศีล สมาทานศีลด้วยตนเองนะ เราก็รักษาศีลศีลก็เป็นสิ่งเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นปกติ เป็นพฤติกรรมที่มนุษย์จะต้องปฏิบัติตามปกติ ของมนุษย์นะก็คือถ้าพวกเรา ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็จะเป็นศีลห้าศีลแปดก็รู้กันอยู่แล้ว ส่วนอีกส่วนหนึ่ง ก็ ที่เป็นหลักสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็คือเรื่องของภาวนา วันนี้ก็เลยจะขอ อธิบายนิดหนึ่งในเรื่องของการภาวนา จริงๆเตรียมหัวข้อมาเนี่ย เหมือนเหมือน พระอาจารย์หรือว่าคุณโยม ได้พูดไปว่าเวลามาแสดงธรรมเราก็มีต้องเตรียม เตรียมตัวเตรียมเรื่อง ก็เรียกว่าเตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีนะ ท่าทีสง่า ก็เตรียมแต่ว่าเมื่อเช้าระหว่างที่เดินบิณฑบาตก็ได้ยินเสียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังของพวกเราแสดงธรรม พูดถึงเรื่องการทำสมาธิ นะก็เลยจะเออมันก็เอาเป็นเรื่องภาวนานะ การทำสมาธิพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ได้แสดงธรรมได้ยินเมื่อเช้านี่ก็คือ ท่าน บอกว่าการทำสมาธินี้เป็น บุญกุศล อันยิ่งใหญ่อันนี้ตามหลักพระพุทธศาสนานะเรื่องของภาวนา อานิสงส์มาก มากกว่าการถือศีลรักษาศีล พวกเราท่านทั้งหลายก็คงได้รับทราบได้รู้กันอยู่แล้วแหละ นะ การทำภาวนา ท่านจะเน้นเรื่องสมาธิเนาะ เพราะว่าการทำสมาธิเมื่อมีพลังจิตที่ เพียงพอแล้ว นะท่านก็บอกว่ามันก็จะไปเขาเรียกว่าข้ามไปที่วิปัสสนาโดยอัตโนมัติ เนาะเออพระเดชพระคุณท่านก็หลวงพ่อวิริยังของพวกเราท่านก็ เน้นเรื่อง ภาวนา จะเห็นว่า ในชีวิต ของท่านตลอด ระยะเวลาตั้งแต่ไม่ว่าจะบวชเป็นสามเณร หรือเป็นพระภิกษุเนี่ย แปดสิบพรรษาเนี่ยนะ เป็นพระเนี่ยท่านก็จะ มีความวิริยะอุตสาหะมุ่งเน้นที่จะ เรียนรู้แล้วก็ศึกษา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงปู่มั่นแล้วท่านก็ เมื่อมีโอกาส ท่านก็ยัง ถือว่ามีความมุ่งมั่นเมตตา เพื่อศิษยานุศิษย์คือมาเขียนตำรับตำรา สามเล่ม อันนี้สถาบันพลังจิตตานุภาพเนี่ยอาตมา มีโอกาสออกไปข้างนอกบ่อยพอสมควรอยู่ ก็ได้เลือกพูดถึง เรื่องของคุณูปการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังตลอด พูดถึงสถาบันพลังจิตตานุภาพตลอด ว่าการสอนสมาธิไม่ใช่สอนด้วยปากเปล่าอย่างเดียวพาปฏิบัติ แต่ว่ามีหนังสือมีตำรา โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังท่านเขียนใช้เวลาเขียนก็อย่างที่พวกเราทราบว่าหลายปี เขียนแล้วท่านก็มาเปิดหลักสูตรให้พวกเราได้มีโอกาส นะ ได้ทำสมาธิอย่างที่พวกเรารู้นะเวลาน้อยอาตมาจะไม่ไปรายละเอียด ท่านก็พูดได้แสดงธรรมว่าการทำสมาธิจะทำให้การระงับโกรธ นะ โกรธก็คือพูดง่ายๆว่า ความโกรธก็คือกิเลสเนาะ ความโลภความโกรธความหลง เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ย ไม่เคยปาณีใครนะคุณโยม กิเลสก็คือความอยากเนาะ เขาเรียกว่า ความอยาก เช่น เป็นการยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ตัวเองรัก หรือพอใจ เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองรักพอพอใจแล้วไม่ว่าจะเป็น ความโลภความโกรธความหลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ล้วนแล้วแต่ทำให้ จิตใจของเรานั้น ถูกครอบงำด้วยกิเลส ถูกครอบงำด้วยกิเลสอย่างรุนแรง นะ เมื่อครอบงำด้วยกิเลสอย่างรุนแรงแล้วจะเห็นว่า ทุกวันนี้ด้วยความโลภมากนะ ก็จะมีการโกงผู้อื่นบ้างตามที่เราได้รับทราบข่าวสารอันนี้ก็ เกิดจากกิเลสเกิดจากความอยาก ความโลภ เขาเรียกว่าโลภมาก เนาะ ก็โกงผู้อื่นความโกรธก็เหมือนกัน โกรธมากๆระงับไม่อยู่ก็มีการทำร้าย บางทีทำร้ายตัวเองด้วยทำร้ายคนอื่นด้วย ความโกรธถ้าเราระงับไม่ได้มันไม่ใช่ส่งผลเฉพาะตัวเราส่งผลถึงคนอื่นด้วย ไม่ใช่เฉพาะสังคมอื่น สังคมของเรา ครอบครัวของเรา ก็ได้รับผลกระทบ ทำให้ก่อเกิดความทุกข์ ในสังคม หรือว่าในตัวเราในตัวผู้อื่นและในครอบครัวเราอันนี้เป็นสิ่งที่ กิเลส มันครอบงำ เพราะว่ากิเลสจะว่าไปแล้วกิเลสนั้นเป็นแรงดึงดูดนะ แรงดึงดูดที่ไม่มีวันอิ่มพอ เราจะสังเกตว่าไม่ว่าโลภโกรธหลงอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีวันอิ่มพอ จะลดน้อยลงหรือมากขึ้นอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังของพวกเราท่าน ได้ย้ำสอนพร่ำสอนก็คือ เมื่อมีพลังจิตมากอันนี้ผู้อยู่ทางบ้านนะติดตามชมอยู่บางท่านอาจจะ ไม่ได้เรียนครูสมาธิ ก็อาจจะพูดข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่ง เมื่อทำสมาธินะก็คือเริ่มจากการมีสติเกิดสมาธิจิตรวมเป็นหนึ่งแล้วมีพลังจิตแล้วเนี่ย เออ มันจะเกิดความอัตโนมัติของความคิด ที่เป็นเชิงบวก หรือเชิงคุณธรรม ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะฉะนั้น เรื่องของกิเลสที่มัน แฝงหรือว่ามันครอบงำจิตใจเราอย่างรุนแรง มันก็จะลดน้อยถอยลง พูดง่ายๆพลังจิตมาก พลังของของตัวกิเลสมันก็ลดน้อยลงแต่พลังจิตน้อยพลังจิตเรามีน้อย พลังของกิเลสมันก็จะมีมากขึ้นมันก็จะสวนทางกัน นะ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่าน ได้สอนศิษยานุศิษย์จริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงศิษยานุศิษย์หรอก สำหรับบุคคลทั่วไป ไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศท่านก็ไปมาแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นคุณูปการต่อสังคม ไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยนะสังคมโลกของเรา แล้วยังมีการขยายสาขาต่างๆนะสำหรับผู้ที่ ดูไลฟ์สดหรือว่า ทางโซเชียลเนาะก็ สาขาของสถาบันพลังจิตานุภาพนั้นมีทั่วประเทศ คงจะเกือบร้อยสี่สาขาแล้วเนี่ยนะอันนี้เราพูดเฉพาะในเรื่องของภาวนา จริงๆคุณูปการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังนั้นโหมี มหาศาลเนาะต้อง ใช้เวลามากที่จะ เชิดชู บูชาพระเดชพระคุณด้วย เกียรติคุณของของหลวงพ่อวิริยัง อันนี้ก็ทำให้ เห็นว่าการทำสมาธิ นั้นจะไม่ใช่เป็นบ่อเกิดแห่งการครอบงำของกิเลสอย่างรุนแรง นะก็ เราต้อง พยายามสม่ำเสมอในการทำสมาธิ เมื่อเช้าท่านก็พูดด้วยถ้าคิดได้ว่า ไม่ใช่ว่าทำมากเกินไปก็ไม่ดีต้องความพอดีนี้แหละ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนไว้เนาะพอดีเท่าไหร่พวกเราก็เข้าใจกันอยู่แล้ว ก็เมื่อทำพอดีก็จะเกิดพลังจิต ที่มีอยู่ในจิตในใจของเรา มันก็จะไปข่มไปลดไปบรรเทากิเลสทั้งหลายความอยากนะความอยากความยึด มั่นถือมั่น ในสิ่งที่รักและสิ่งที่พอใจนะก็ ธรรมะวันนี้นะก็ ขอสรุปว่า อย่าลืมทำสมาธิทุกวัน สม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง และด้วยบุญอานิสงส์ทั้งหลายที่ท่านได้มา ปฏิบัติธรรมได้มาทานในวันนี้นะก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญสุขเจริญธรรม และเจริญบุญวาสนาบารมีทุกคนยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
สา
สาธ
ธุุ
สา
สาธุ
ธุ สาธุ
สาธ
ุ
อ
อนุโม
นุโมทาม
ทามิิ